สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านเข้าสู่รายการก้าวตามกันพื้นที่เล็กๆที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับมุมมองใหม่ๆนะครับพร้อมทั้งเติมพลังความคิดและเสริมทักษะชีวิตในทุกๆด้าน คุณผู้ฟังอยู่กับผมโทนี่กิติกรนันทวงศ์ครับสำหรับในครั้งนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับศิลปะและศาสตร์ของการพูดอย่างมีพลังและในตอนนี้ครับเราจะพูดถึงเรื่องที่เป็นรากฐานของทุกๆอย่างนั่นก็คือความหมายของการพูดก่อนอื่นครับต้อนรับแขกรับเชิญคนพิเศษของผมครับคุณสมบัติทรงเตชะเลิศหรือครูออฟนะครับผู้อำนวยการ Nexup สถาบันพัฒนาศักยภาพคนทีมและบริหารผลงานองค์กรนอกจากนั้นครูออฟยังเป็นอาจารย์พิเศษด้านการพูดและสื่อสารในหลายๆสถาบันอีกด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโทนี่และผู้ฟังทุกๆท่านครับ
คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะรู้จักเรื่องของการพูดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราใช้กันอยู่ทุกวันไม่ว่าจะพูดกับเพื่อนพูดในที่ประชุมหรือพูดกับคนในครอบครัวครับแต่คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าการพูดจริงๆแล้วนั้นคืออะไรวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงความหมายของคำว่าการพูดทั้งในแง่ทั่วไปแล้วก็ทางวิชาการนะครับเพื่อให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าการพูดนั้นมีความสำคัญมากแค่ไหนและสามารถที่จะพัฒนาให้ทรงพลังได้อย่างไรนะครับก่อนอื่นครับต้องถามครูออฟก่อนว่าความหมายโดยทั่วไปของการพูดคืออะไรครับ
การพูดเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอยู่แล้ว
ครับ
เราพูดในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวในเรื่องของการทำงานหรือแม้กระทั่งในเวลาที่เราพักผ่อนกัน
ครับ
ไม่ว่าจะกลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มของครอบครัว การพูดครับมันไม่ใช่แค่การออกเสียงเท่านั้นนะครับ แต่เป็นกระบวนการการสื่อสารนั่นเองเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ครับในการถ่ายทอดความคิดความรู้สึกหรือข้อมูลต่างๆของเราไปให้กับผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นผู้ฟังจำนวนมากหรือจำนวนน้อยก็ตาม เรามีจุดหมายครับ
ครับยังไงครับ
เช่น ให้ความรู้
อืม
ให้ความบันเทิงหรือแม้กระทั่งจะโน้มน้าวใจก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นการพูด ก็จะไม่ใช่เพียงแค่แค่เราพูดจาเข้าหากันเท่านั้น แต่มันจะรวมไปถึงครับภาษากาย
อืม
และการใช้น้ำเสียง
ครับ
ของเรากับผู้ฟังของเราครับ
อืมหมายความว่าเรื่องของการพูดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ทั้งเรื่องราวที่ออกมาจาก mindset ของเราเองรวมไปถึงลักษณะท่าทางที่จะพูดกับผู้ฟังใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันเป็นการแสดงออกถึงความคิด ความรู้หรือความเห็นของเรา
ครับ
ให้กับทางผู้ฟัง แล้วระหว่างที่เราพูดครับ ไม่ใช่เพียงแค่น้ำเสียงที่เราออกไป ภาษาท่าทาง
อืม
น้ำเสียง เสียงดัง
ครับ
เสียงเบา เสียงทุ้ม เสียงต่ำ เสียงสูง และภาษากายของเราทั้งหมด ถูกสื่อสารออกไปทั้งหมดพร้อมๆกันเลยครับ
ครับ ถือว่าเป็นการโน้มน้าวจิตใจของผู้ฟังด้วย
ก็เป็นส่วนหนึ่งของการพูดครับ
แบบนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการอยากจะพูดในที่สาธารณะครับ เขาจะต้องมีความเป็นตัวตนยังไงครับ
ผมพูดได้เลยนะครับว่ามีความเป็นตัวตนของตัวเอง
อืม
ของตัวเองเลยครับให้มากที่สุดเลย
ครับ ครับ หลายๆคนอาจจะเกิดความประหม่าในการพูดที่สาธารณะครับ ครูออฟมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ผมพูดได้เลยครับว่าความประหม่าเป็นเรื่องปกติของคนทุกคน
ครับ
ความประหม่าความกลัว การพูดต่อหน้าคนจำนวนมาก ผมอยากจะเล่าเรื่องของตัวเองเลยครับ
ครับ
ผมเองเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ที่มีพี่น้องรวมตัวผมด้วยเนี่ยห้าคน
ครับ
ผมเป็นลูกคนเล็ก ผมพูดได้เลยครับว่าผมเป็นคนที่ขี้อายที่สุดในในครอบครัวเลยครับ
ครับ
แต่ด้วยความที่เราทำทั้งทั้งที่เรากลัว เราพูดทั้งทั้งที่เรากลัว หมายความว่าความประหม่าอยู่ในตัวผมเนี่ยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
และย้ำอีกครั้งได้เลยนะครับว่าความประหม่าเป็นเรื่องปกติของคนส่วนใหญ่
แบบนี้ถ้าหากว่าคนที่อยากจะพูดแล้วเกิดความประหม่าขึ้นมาเนี่ย เขาจะต้องฝึกปฏิบัติตนยังไงให้คลายความประหม่าได้ครับ
ได้เลยครับ ความประมาทที่ผมบอกตั้งแต่ตอนช่วงแรกนะครับว่าเป็นเรื่องปกติ เราต้องมารู้ก่อนว่าอะไรทำให้เราเกิดความประมาท ความประมาทเรามีเพราะว่าเรากลัว กลัวพูดผิด
ครับ
กลัวล้มเหลวกลัวถูกตัดสินจากผู้ฟัง
อืม ครับ
หรือแม้กระทั่งไม่มั่นใจในเนื้อหาที่จะพูด
ครับ
มีตัวเลขนะครับว่าเคยมีคนที่เคยล้มเหลว เรื่องของการพูดเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
โอ้โฮ สูงเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ ในการพูดครั้งแรกๆต่อหน้าคนจำนวนมาก
ครับ
นั่นก็หมายความว่าความประหม่าเป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่ แต่ผมพูดได้เลยครับว่าความประหม่าต่างๆ ซึ่งก็คือการพูดนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของทักษะ
อืม
ที่เราสามารถฝึกฝนได้ และความประหม่าตรงนี้ครับ เราจะสามารถเอาชนะ หรือก้าวข้ามความประหม่าตรงนี้ไปได้ด้วยเทคนิคที่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับคุณโทนี่
ครับ มีเทคนิคอะไรบ้างครับ
ผมขอเข้าสู่เทคนิคที่หนึ่งเลยครับ ก็คือให้เราเข้าใจก่อนว่าอะไรคือสาเหตุของความกลัว พอเรากลัวปุ๊บเป็นไปได้ว่าก็จะเกิดความประหม่า นั่นก็หมายความว่าอาจจะเป็นเรื่องของไม่เคยพูดต่อหน้าคนจำนวนมาก เลยเกิดความไม่มั่นใจ กลัวพูดผิด หรือแม้กระทั่งกลัวถูกตัดสินจากผู้ฟัง ถ้าเราเข้าใจสาเหตุตรงนี้แล้วครับ เราเตรียมตัวให้พร้อม นั่นก็หมายความว่าขอรู้ถึงหัวข้อหรือสิ่งที่เราจะพูดบนเวทีก่อน เราก็จะมีการเตรียมตัว
การเตรียมตัวนี่หมายถึงเรื่องของหัวข้อด้วยจำนวนผู้คนที่เราจะไปพูดด้วยแบบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ เรื่องของหัวข้อที่จะไปพูดในวันนั้น
ครับ
ว่าพูดในหัวข้ออะไร เราจะได้มีการเตรียมตัวในเรื่องของการหาข้อมูล
ครับ อืม
และมีการฝึกซ้อมในเรื่องของการพูดต่อหน้าคน อีกเรื่องหนึ่งก็คือ รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราที่เราจะไปพูดให้กลุ่มนี้ฟังเนี่ย
ครับ
เป็นกลุ่มคนกลุ่มไหน
อ๋อ
อายุเท่าไหร่
ครับ
อาชีพอะไร หรือว่าเป็นประชาชนทั่วไปยังไง
อือฮึหมายความว่าการพูดแต่ละครั้งเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันด้วย
ใช่ครับถึงแม้จะเป็นเนื้อหาเดียวกัน
ครับ ครับ
แต่ถ้ากลุ่มผู้ฟังเป็นคนละกลุ่มเป้าหมาย
ครับ
อย่างเช่นนะครับ ผมก็จะไปพูดเรื่องนี้ครับ เรื่องของการพูดในที่สาธารณะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นกลุ่มเด็กเราไปพูดกับกลุ่มเด็ก เด็กมัธยม
ครับ
ระดับมัธยมศึกษา
ครับ
วัยรุ่นอายุยังไม่เยอะ มีกำลัง มีไฟ มีการพูดต่อหน้าห้องบ้าง
ครับ
เราก็จะพูดอีกเรื่องหนึ่งที่เข้าหรือตรงประเด็นกับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้
ครับ
เช่น ตัวอย่างที่เราจะยกตัวอย่าง ก็อาจจะเป็นไอดอลของกลุ่ม
ครับ
ของเด็กนักเรียนเหล่านั้น
ครับ
แต่ถ้าเราไปพูดกับกลุ่มวัยทำงาน ทำงานมาแล้วประมาณ ยี่สิบ ปีเป็นวัยกลางคนอายุ
ครับ
สี่สิบ ปี ในเรื่องของการพูด ถ้าเหล่านี้มีประสบการณ์ ในการพูดก็จริง แต่ก็จะอยู่ในเรื่องของการทำงาน เช่น พรีเซนต์งาน หรือพูดคุยในห้องประชุม
ครับ
ตัวอย่างก็จะยกตัวอย่างในการนำเสนองาน ที่พูดได้เข้าประเด็น
ครับ
สั้นกระชับเข้าใจง่าย
อืมครับผมถ้าหากว่าเป็นกลุ่มผู้สูงวัยล่ะครับ
กลุ่มผู้สูงวัยท่านเหล่านี้ฟังเยอะ
ครับ
และมีประสบการณ์มาก นั่นก็หมายความว่าเราจะหาเนื้อหาที่ท่านต่างๆเหล่านี้ครับ มีความรู้มีความสามารถให้ท่านไปฝึกพูด
ครับ
ในในการเล่าเรื่อง
อืม
ของตัวเอง เพราะท่านเหล่านี้มีประสบการณ์มาก
ครับ อืม
บทฝึกของแต่ละกลุ่มเป้าหมายก็จะแตกต่างกัน
ครับ
นั่นก็หมายความว่าผมก็จะพูดตามสิ่งที่กลุ่มเป้าหมายเราจะได้ประโยชน์
ครับ
เด็กนักเรียน ได้ประโยชน์ในเรื่องของการฝึกพูดในการนำเสนอหน้าชั้นเรียน
ครับ
วัยทำงาน มีมีหัวข้อหรือมีเรื่องที่จะไปนำเสนอในเรื่องของผลการทำงาน
ครับ
คนสูงอายุ มีการฝึกในบทเรื่องของการเล่าความรู้และประสบการณ์ของตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติ
ครับ
นี่คือ เรียกว่าการเตรียมตัวให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของผู้ฟังของเราครับ
ครับผมแบบนี้การฝึกฝนบ่อยๆในการพูดกับตัวเองหรือว่าพูดในที่สาธารณะก็คือสิ่งจำเป็นด้วยใช่ไหมครับ
โอ้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆครับ
ครับ
การฝึกบ่อยๆ ถ้าเราอยู่คนเดียว
ครับ
เราก็ฝึกคนเดียวได้นะครับเดี๋ยวนี้เรามีเรามีโทรศัพท์อัดคลิปได้
ครับ อืม
เราฝึกต่อหน้ากระจก
ครับสามารถย้อนกลับมาดูตัวเองได้ด้วยถ้าหากว่าเราอัดคลิป
นี่ เป็นเรื่องที่สำคัญเลยครับ
ครับ
เพราะว่าหลายคนอาจจะมีความคิดเหมือนผมในสมัยก่อนเลยนะครับตอนที่ฝึกเรื่องการพูดใหม่ๆไม่กล้าเห็นตัวเองในในคลิปนะครับในคลิปหรือแม้กระทั่งพูดต่อหน้ากระจกก็ตาม
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่ผมมองกลับกัน เราอยู่คนเดียวเราเห็นคนเดียว ไม่มีใครมาเห็นหรือว่าเห็นหรือคิดว่าจะเป็นความผิดพลาดอะไรของเรา
ครับ
เราดูเสร็จแล้วนี่ครับเราจะเห็นว่าเราพูดได้ดีมากน้อยแค่ไหน ภาษากายของเราสีหน้าของเราทำได้เป็นอย่างไรบ้างเป็นธรรมชาติมากน้อยแค่ไหน
ครับ
จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการฝึก
อา
ได้ด้วยตัวเองเลยครับ
ครับผมพูดถึงว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นแสดงว่ามีจุดต่อไปด้วยใช่ไหมครับ
จุดต่อไปก็คือ ซ้อม ที่เราจะพูด กับคนใกล้ชิดของเรา ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนหรือคนที่เรารู้จักมักคุ้นก็ได้ทั้งหมดครับ
อืม ครับ
สิ่งสำคัญคือเขาเปรียบเสมือน กับเป็นผู้ฟัง ตามกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดได้เลย
ครับ
และหลังจากนั้นครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือ การรับฟังความคิดเห็น
อาครับ
ของกลุ่มผู้ฟังเรา
ครับ
บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ย ผมไม่ใช่นักพูดดิฉันไม่ใช่นักพูดผมจะไปวิพากษ์วิจารณ์ผู้พูดได้ยังไง
อืม
ตรงนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ทุกๆคนได้เห็นภาพครับว่าในเมื่อมีผู้พูด
ครับ
แล้วมีผู้ฟัง ผู้ฟัง จะเป็นคนที่ให้ความเห็น กับผู้พูดได้เป็นอย่างดีครับว่า ฉันเป็นคนฟัง
ครับ
ฉันฟังแล้วฉันรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
มีตรงไหนที่ฉันชอบ
ครับ
มีตรงไหนที่ฉันบอกว่าฉันคิดว่าน่าจะทำแบบนี้แบบนี้
ครับ
ให้กับผู้พูดได้ยิน
อืม
นั่นก็หมายความว่าผู้ฟัง ให้ความเห็นในฐานะของผู้ฟังได้ครับ
ครับ ต้องยอมรับความคิดเห็นจากคนอื่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ
อืม
เปิดใจ ยอมรับความคิดเห็นของกลุ่มผู้ฟัง ยอมรับความคิดเห็นของความเห็นทั้งในแง่บวก
ครับ
แล้วในแง่ที่เราพัฒนาได้ผมไม่ได้บอกว่าในแง่ลบนะครับ
ครับ
ผมพูดในมุมว่า แง่ที่เราพัฒนาได้อีกครับ
อืม แสดงว่าสิ่งหนึ่งที่ผู้พูดอยากจะพัฒนาตัวเองเนี่ยก็คือต้องไม่โกรธที่จะรับฟังคนอื่น
ใช่ครับ
ครับ
เปิดใจ และรับฟังความคิดเห็น ผมเรียกว่าความคิดเห็นนี้เป็น เป็นของขวัญนะครับ
ครับ
ของขวัญที่ผู้ฟังที่มีความปรารถนาดี มีความ มีความปรารถนาดี ความรัก ความอยากที่เราให้ อยากที่จะให้เราพัฒนาขึ้นได้อีก
ครับ
มอบของขวัญดีๆ ให้กับเราในฐานะของผู้พูดครับ
ครับผม คราวนี้มากันที่เทคนิคต่างๆกันบ้างละครับ เพราะว่าอ่าเราฝึกฝนกันมาพอสมควรแล้ว เทคนิคในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยผ่อนคลายในเวลาพูด ต้องทำยังไงครับ
อืม ครับ การพูด ต่อหน้าคนจำนวนมาก เกิดความประหม่า เกิดความเครียดได้ ถ้าเราฝึกซ้อมมาอย่างดีแล้ว ความประหม่าของเราจะลดลงไป ผมว่าอย่างน้อยๆครึ่งหนึ่งครับ
ครับ
แล้วพอเจอสถานการณ์จริงเกิดขึ้น แน่นอน ความตื่นเต้น ถาโถมเข้ามาในตัวเราแน่ ผมใช้เทคนิคว่า เป็นเทคนิค เริ่มต้นเลยนะครับ
ครับ
จากวิธีคิด วิธีคิดว่าการที่ผมมาพูดในวันนี้ ผมมามอบสิ่งดีๆให้กับผู้ฟัง
ครับ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรผิดพลาดก็ตาม อันนั้นมันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ คนเราทำเยอะก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะผิดพลาดได้
ครับ
พอ mindset หรือวิธีคิดของผมเป็นแบบนี้ครับ เรามาเพื่อมามอบสิ่งดีๆให้กับผู้ฟัง ความผ่อนคลายเกิดขึ้นได้อีก และก่อนขึ้นเวทีครับ การหายใจลึกๆ สัก สองถึงสาม ครั้ง จะทำให้เรา เกิดความผ่อนคลายได้มากขึ้นอีก
ครับ
ออกซิเจนเข้าไปช่วยทำให้ร่างกายเราผ่อนคลายได้
อืม
และสุดท้ายครับ พอถึง วินาทีที่ต้องขึ้นเวที
ครับ
ผมไม่คิดอะไรเลยครับ ผมโฟกัสไปที่โพเดียม
ครับ
ที่เวทีหรือที่ไมค์
อืม
เราเดินไปที่นั่นเลยครับ โดยที่ไม่ได้คิดอะไรจริงๆนะครับ
ครับ
แล้ว ขึ้นเวทีเสร็จถือไมค์ สายตา มองไปที่ผู้ชม
ครับ
เพราะผู้ชมรอเรา
อืม
สายตาของผู้ชมจะมีหลากหลายรูปแบบมากเลย แต่เราจะเห็นครับ สายตาที่มีรอยยิ้ม
ครับ
สายตาที่ มีความหวัง สายตาเหล่านี้คือสายตาเป็นมิตร
ครับ
พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะผ่อนคลายได้มากขึ้นอีก
ครับ
นี่คือทั้งหมดคือเทคนิคเบื้องต้น
ครับ
ในการที่จะขึ้นเวทีแบบมั่นใจได้ครับ
ครับผม อีกสิ่งหนึ่งที่ผมมองมากกว่าการเตรียมความพร้อมในตัวของเราเองเนี่ย นั่นก็คือเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่จะใช้ในการสื่อสาร อันนี้เราต้องเตรียมเช็คให้ดีด้วยใช่ไหมครับ
สำคัญมากเลยครับ
ครับ
อุปกรณ์ที่ช่วยเราแน่นอนคือไมโครโฟน
ไมโครโฟน
ไมโครโฟน
ครับ
ไมโครโฟน แต่ละไมโครโฟน ก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ
ไมโครโฟนบางตัวโอ้ดูดเสียงเราได้ดีมากเลย
อืม
ไมโครโฟนบางตัวก็ธรรมดา
ครับ
วิธีการถือไมโครโฟนอีก
ครับ
ถือยังไงให้เสียงของเราเข้าไปที่ไมค์
ครับ
แล้วออกไปที่ลำโพงได้เป็นอย่างดี
ครับ
นั่นหมายความว่าเราก็ต้องมีการทดสอบ ก่อนที่จะขึ้นเวทีจริง มีไมโครโฟนแล้ว มีการปรับระดับเสียง ของของเครื่องเสียง
ครับ
มีการ ถือไมค์ใกล้กับไกลปากของเราในระดับไหนปกติก็จะไม่เกินหนึ่งฝ่ามือของเรา
อืม ครับ
และยิ่งถ้าเรามีอุปกรณ์อื่น เช่นเรามีสไลด์ เรามีคลิป หรือเรามีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
ครับ
เตรียมโปรแกรมให้พร้อม เตรียมข้อมูลให้พร้อม ผมเคยเจอนะครับ อันนี้เรียกว่าตกม้าตาย
ครับ ยังไงครับ
ตกม้าตายหน้าเวที คือเราตอนนั้นรถติดกระชั้นชิดเหมือนกัน
อืม
ด้วยความที่เราใช้คอมพิวเตอร์ด้วย
ครับ
วันนั้นก็ต้องมีมีสไลด์
ครับ
เราก็มั่นใจว่าอุปกรณ์ต่อพ่วง ระหว่างคอมพิวเตอร์กับอุปกรณ์ของของสถานที่นั้นน่ะก็น่าจะเป็นพื้นฐานเหมือนทั่วๆไป
ครับ
แต่กลับกลายเป็นว่า อุปกรณ์ต่อพ่วงระหว่างคอมพิวเตอร์เรา เราใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นสายพื้นฐาน basic เลย
ครับ
แต่วันนั้นสถานที่นั้นเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงแบบ เป็นคล้ายๆเป็นรูเข็มนะครับ
อืม
รูเข็มเหมือนกับสมัยก่อน
ครับ
วุ่นเลยครับ
อ่า คราวนี้ทำยังไงล่ะครับ แก้ไขสถานการณ์กัน ฉุกละหุกเลยสิครับเนี่ย
ใช่ครับ แต่ด้วยความที่ว่าถึงแม้ว่าเราจะไปกระชั้นชิด
ครับ
แต่เราก็เผื่อเวลาไว้อยู่แล้วนะครับ
อืม
เรายังคงมีเวลาประมาณ สิบห้า นาที ว่า เราใช้อุปกรณ์แบบนี้แบบนี้
ครับ
ทางฝ่ายเทคนิคของโรงแรมก็วุ่นเลยครับ สุดท้ายโชคดี เขามีความรอบคอบครับ
ครับ
ก็เลยมีการมีตัวแปลง
อืม
ตัวเนี้ยมาให้กับเราได้
ครับผม
นั่นก็หมายความว่าเราเหลือเวลาแค่ ห้า นาทีสุดท้าย
ครับ
ในการที่จะขึ้นเวทีด้วยอุปกรณ์ที่พร้อมและครบถ้วน
โอ้โฮ ถือว่าทำให้เราสามารถที่จะขึ้นไปพูดต่อหน้าผู้ฟังได้อย่างไม่ต้องประหม่าอีกเลยนะครับ แบบนี้ถ้าจะสรุปให้ง่ายๆเรื่องของเทคนิคการเอาชนะความประหม่านั่นก็คือเข้าใจสาเหตุของความกลัว เตรียมตัวให้ดี ฝึกฝนบ่อยๆ เปลี่ยนมุมมอง แล้วก็มีเทคนิคในการผ่อนคลายรวมถึงมองผู้ฟังเป็นมิตรครับ ในท้ายนี้ครับ ครูออฟมีเคล็ดลับดีๆที่จะฝากคุณผู้ฟังยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นยินดีกับทุกๆท่านก่อนเลยครับว่า เรื่องของการพูดในที่สาธารณะอย่างเป็นมืออาชีพเป็นทักษะที่สำคัญ และจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่ ได้มีทั้งความรู้และทักษะในเรื่องนี้ การพูดในที่สาธารณะครับ เป็นทักษะที่ฝึกฝนได้ ไม่ใช่พรสวรรค์ครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ขี้อายและกลัวการพูดมาตลอดชีวิต แต่ปัจจุบัน เรียกว่าเป็นนักพูดมืออาชีพ หรือทำมาหากินโดยใช้การพูดเป็นหลักได้ นั่นก็หมายความว่าคนที่เคยขี้กลัวที่สุดครับ กลายมาเป็นคนที่มีใช้ทักษะการพูดเป็นอาชีพได้ นั่นก็หมายความว่าผมทำได้ ทุกๆท่านก็ทำได้ครับ
ครับและนี่ก็คือเนื้อหาดีๆนะครับที่ครูออฟให้เราในวันนี้ครับกับการเอาชนะความประมาทในการพูดในที่สาธารณะ ในครั้งต่อไปครับรายการก้าวตามกันจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมกลับมาติดตามรับฟังกันนะครับวันนี้ผมโทนี่กิติกรนันทวงศ์พร้อมทั้งครูออฟขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ